สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่BaanMotion นะครับก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอน การใช้งานโปรแกรม Adobe After Effects กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราทำเป็นในรูปแบบของ Basic Series และก็คือเราจะมาสอนพื้นฐานการใช้งานโปรแกรม Adobe After Effects กัน นะครับ เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ทักเข้ามาถามว่า เอ้ยไอแบบนี้ทำยังไงนะ แบบนั้นทำยังไงนะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วแหละ มันเป็น basic ทั้งนั้นเลยครับ แล้ว ผมก็อยากจะตอบอยู่นะ แต่ว่าผมไม่มีคลิปตัวเองให้เขาดู ผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยผมจะตอบเขาไงนะครับ ก็เลยแบบโอ้โห ช่วย support อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เลย เราจะมาทำเป็น Basic Series กันนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ก็จะเป็น Basic Series EP ที่ 0 นะครับ ซึ่งเราจะมาแนะนำตัวโปรแกรมกันนะครับว่าตัวโปรแกรม Adobe After Effects เนี่ยมันใช้ทำอะไรนะครับผม แล้วก็หน้าตาเป็นไงบ้างนะครับสำหรับใครที่เคยใช้โปรแกรม Adobe After Effects อยู่แล้ว สามารถข้าม EP นี้ไปได้เลยนะครับ ก็เราจะมาแนะนำตัวโปรแกรมกันสำหรับมือใหม่เลยที่แบบว่าเพิ่งแตะเลยไม่เคยใช้โปรแกรมนี้มาก่อนเลยนะครับ เราก็จะมา <laughs> ดู EP ที่ 0 กันนะครับว่าIntroduction กันว่าโปรแกรมนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับผม ก็โปรแกรม Adobe After Effects นะครับเป็นโปรแกรมใช้ทำอะไรกันนะครับผมเห็นหน้าตาอย่างนี้หลายๆ คนคงแบบเฮ้ยมันใช้ตัดต่อวิดีโอไง จริง ๆ แล้วมันไม่เชิงนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่นะ แต่บอกว่ามันไม่เชิงดีกว่านะครับโปรแกรม Adobe After Effects นะครับเป็นโปรแกรมเฉพาะทางนะครับที่ใช้ในการทำ motion graphics และ visual effects นะครับผมขอเน้นไปในคำว่าเฉพาะทางเลยนะครับผมดังนั้น ถามว่ามันตัดต่อวิดีโอได้หรือเปล่านะครับก็ตัดได้นะ แต่มันไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมมันไม่ได้ ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์การตัดต่อวิดีโอนะครับ แต่ว่ามันออกแบบมาเพื่อทำการ composite นะครับตัววิดีโอนั่นเองนะครับ composite คืออะไรนะครับ composite ก็คือให้นึกถึงสมมุติใครที่เคยใช้ Photoshop เนี่ยจะง่ายเลย ให้นึกถึง layer นะครับ การ composite คือการเอา อะไรหลายๆ layer กระดาษอะไรแผ่นใสๆหลาย ๆ อย่างมาซ้อนทับกันไปเรื่อย ๆ นะครับ ให้มันเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวนะครับ อันนั้นแหละครับคือการ composite นะครับ ก็ต้องเอามายัดยัดยัดเรื่อยๆเหมือน Photoshop เหมือน layer ใน Photoshop นั่นเองนะครับผม นั่นหมายความว่าการ composite ก็จะเป็นการเอาภาพหรือวิดีโออะไรต่างๆ หลายๆ อันนะครับ มารวมกันอยู่ในวิดีโอเดียวนะครับ นั่นแหละคือจุดประสงค์ของโปรแกรม Adobe After Effects นะครับผม ซึ่ง ตัว UI ของมันนะครับ ถูกออกแบบมาไม่ใช่ตัว UI ตัวโปรแกรมมันนะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อลักษณะเฉพาะทางที่เป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะนะ ซึ่งจะเห็นว่ามันก็ไม่เหมาะกับการเอามาตัดต่อวิดีโอเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะเหมาะกับการเอา พวกเนี้ยพวกวิดีโอมาซ้อนกันซะมากกว่า แล้วก็ถ้ามันซ้อนกันเยอะๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดูง่าย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วการตัดต่อ ของตัวโปรแกรม Adobe After Effects นะครับ จะเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่น่านานมาก แค่ 5 นาทีผมก็ว่าน่าจะนานสำหรับโปรแกรม Adobe After Effects แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวโปรแกรมในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างฉลาดนะครับ เราสามารถใช้ Premiere Pro ร่วมกับ Adobe After Effects ได้เลย โดยที่ว่า เราก็ตัดต่อใน Premiere Pro ถูกไหม เสร็จแล้วปุ๊บ เราอยากจะเอ้าท่อนเนี่ยเราอยากจะมา ตัดใน After Effects นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำแบบ ลิงก์กันได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งเซฟ Export เข้ามานะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกมาก แต่ว่าเราไม่เน้น Premiere Pro นะครับ เราจะสอน After Effects เนาะ ซึ่งใครจะตัดต่อวิดีโอเนี่ย ให้แนะนำใช้โปรแกรมที่ถูกต้องก็คือตัว Premiere Pro ซึ่งออกแบบมาสำหรับการตัดต่ออยู่แล้ว นะครับ ส่วน After Effects เนี่ยใช้สำหรับการทำ Visual Effects และ Motion Graphics นะครับผม โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแนะนำหน้าต่าง ของตัวโปรแกรมกันนะครับว่ามันมี หน้าต่างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมขอปรับ Workspace ของผมเนี่ยปรับไปเป็น Standard นะครับ แล้วก็ Reset ทั้งหมดก่อนนะครับ จะได้อาจจะหน้าตาเหมือนคุณผู้ชมหน่อยนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่า เฮ้ยทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันเลย โอเคครับ ก็คิดว่าหน้าตาน่าจะเหมือนกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงมันทีหลังนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับ ตั้งแต่บนลงล่างซ้ายไปขวาเลยนะครับ ว่ามันมี อะไรบ้าง โอเคครับ ตรงส่วนแรกแน่นอนครับ menu bar นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้นะครับ มีทุกโปรแกรม ดังนั้นผมจะข้ามและไม่พูดถึงมันเลยนะครับผม ส่วนที่2นะครับเป็น Toolbox นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับที่เรา ใช้ในการทำงานกับตัวโปรเจกต์ของเราเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเอ้ยมันมีน้อยนะ มันมีแค่นี้แหละ ใช่ครับ มีแค่นี้แหละ แต่ว่าการทำงานมันอาจจะไม่แค่นี้ก็ได้นะครับผม โอเค ตรงส่วนต่อมาคือตรงส่วนนี้ครับ เป็น Project Panel นะครับ หรือ Project Box นะครับ นี่จะเห็นว่าเวลาเราเลือกมันจะมีไฮไลท์สีฟ้าขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบช่วยในการเรื่อง ให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังเลือก Panel ไหนอยู่นะครับ เพื่อการใช้คีย์ลัดอะไรอย่างนี้ในระหว่าง ในตัวของ Panel เองนะครับผม ซึ่งตัว Project Panel เนี่ยก็จะแสดงรายละเอียดนะครับว่า มีในตัวโปรเจกต์ของเราครับ มีไฟล์อะไรบ้างที่เราถืออยู่ หรือว่ามีวัตถุอะไรบ้างนะครับที่เราสร้างจากโปรแกรมนี้นะครับ อย่างที่เห็นผมก็จะมี 2 อันนะครับ คือเป็นตัววิดีโอตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตัว composition อันหนึ่งนะครับ ซึ่ง สิ่งที่มันทำก็จะมีแสดงพวกไฟล์ แล้วก็บอกรายละเอียดต่างๆ ของตัว ไฟล์ของเรานะครับ ว่ามันเป็นมีรายละเอียดมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับผม ต่อมานะครับคือ composition นะครับ อันนี้คือ composition panel นะครับ มันจะแสดง ผมขอเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น preview ก็ได้นะครับ จะได้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่หน้าที่ของมันคือ preview แหละ คือ มันจะ preview ในงานที่เราทำนะครับว่า งานที่เราทำเป็นยังไง มันก็แสดงผลข้างบนนี้นะครับ ซึ่งหน้าที่มันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับคือในส่วนของ timeline นะครับ อันนี้คือ timeline panel นะครับ เป็นในส่วนของที่เราทำงานจริงๆเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะแสดงว่า เอ้ย ณ ตอนนี้วิดีโอที่เราทำเนี่ยนะครับ มัน เป็นยังไงบ้างนะครับ เราอาจจะมีวิดีโอมาซ้อนกันแบบเยอะมาก แล้วก็preview ไปว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็นยังไงแล้วนะครับ รวมถึงเราสามารถนี่จัดเวลาของวิดีโอได้ด้วยนะครับ ก็จะมี 3 ส่วนนะครับที่สำคัญนะครับ ส่วนไอ้ส่วนตรงนี้มันสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ดังนั้นผมจะอธิบายนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ อย่าง info นะครับก็จะแสดงรายละเอียดว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ position เท่าไหร่นะครับ มีสีเป็นยังไงบ้างนะครับ audio ก็จะเป็นรายละเอียดเสียงของ ตัววิดีโอเองนะครับ เวลาเรา preview นะครับ อันนี้จะเป็น preview นะครับ ซึ่งเวลาจะเห็นว่าเราลากเนี่ย เราก็แค่ลากไง ซึ่งมันจริง ๆ แล้วมันสามารถกด preview ไปแล้วมันก็จะเล่นเล่น preview ให้ดูได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมี effects and preset นะครับ ซึ่งเอาไว้ใส่ effects อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันปรับเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งเราจะลบทิ้งก็ได้นะครับ อย่างเช่นนี้ แล้วก็ close panel นะครับ หรือว่าเราจะถอดมันออกมาก็ได้ undock panel มันก็จะลอยอย่างนี้นะครับ โอเค ซึ่งผมไม่น่าปิดมันเลยว่ะ นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราอยู่ใน standard นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในการจัดหน้าจอกันดีกว่านะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าเมื่อกี้เรา undock ออกไปได้ ก็คือเอามันออกมาถูกไหม นอกจากเอามันออกมาแล้วเรายังจัดแบบให้มันอยู่ข้างบน ตัวนี้ ให้มันอยู่ในแถบเดียวกันนี่ แถบเดียวกันก็ได้นะครับนี่เห็นไหม audio แบบใหญ่มากเลย มี composition อยู่ด้วย หรือว่า ให้มันเอาไปไว้ข้างบนนะครับ ทางซ้ายก็ได้ ทางขวาก็ได้ ข้างล่างก็ได้หรือเอามา แบบ ในตัวมันเองก็ได้นะครับนี่ทางซ้ายก็ได้เนาะ โอเคเรา close ไปนะครับ ก็เราสามารถอ้าวเราปิดมันไปแล้วเราจะเพิ่มมาได้ยังไงนะครับ เราสามารถเพิ่มมาได้โดยการกดตรง Windows นะครับ ซึ่งตรงส่วนข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เราจะเอาเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นเมื่อกี้เราปิด preview ไปนะครับ เรากด preview เข้ามาpreview ก็จะกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราปิดอะไรไปอีก เราปิด info ไปนะครับอยู่ไหนนี่ Info เราก็เอาเข้ามา มันลอยด้วยนะ มันลอย มันจำไว้ด้วยนะครับ ว่าคุณลอยมันอ่ะเราก็เอาไปอยู่ข้างบนถูกไหมอันนี้คือข้างบนนะครับ เล็กมากเลย กดโป๊ะมันก็ไปอยู่ข้างบนนะครับ นี่ นะมันมี info มี audio ถูกไหม หรือว่ามันจะมี workspace จัดให้เราไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถ ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะจัดการในเรื่องของ text นะครับ เรากดเข้าไป ปั๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็หรือว่าเราอยากจะจัดการเรื่องของการ paint นะครับ กดปั๊บมันก็จะเปลี่ยนไปให้นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้เราอยู่ที่ standard ถูกไหมแล้วกดปุ๊บอ้าวมันกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่เราตั้ง จัดไว้ล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราจัดอะไรลงไปเนี่ยมันก็จะเซฟล่าสุดไว้ให้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเฮ้ยเราอยากจะเอากลับเป็นเหมือนเดิมได้ไง ก็กดที่ Windows Workspace ครับ แล้วมาที่ Reset Standard to Save Layout นะครับ กด Reset ไปเห็นไหมมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราสามารถเซฟได้เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราจัดตกแต่งเรียบร้อยเมื่อกี้ที่ผมเพิ่มเข้ามาที่ My Space ถูกไหมเราจัดตกแต่งเรียบร้อยปุ๊บ เราสามารถเซฟเป็น Workspace ใหม่ของเราเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเซฟ ไอ้ที่เราแต่งล่าสุดเนี่ยเข้าไปในตัวเดิมก็ได้คือตรงนี้นะครับผม หรือว่าเราจะ ลบมันทิ้งก็ได้นะครับ โดยการกด edit workspace นะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็ลบไปเลยนะครับ โอเค ลองมาดูที่ workspace ของผมนะครับ สมมติผมจะแต่ง ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้ไอ้นี่ไง ผมจะใช้ พวก character นะครับในการพิมพ์อยู่แล้วนะครับ มันต้องใช้ตัวหนังสืออยู่แล้ว ผมก็จะเอา character มา แล้วก็ จะจัดซ้ายขวาให้มันหน่อย ก็จะเป็นตัวของ align นะครับ แล้วก็ paragraph นะครับ paragraph นี่ อันนี้คือตัวที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะมี 1 2 3 อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ EP 0 ที่เรามาแนะนำตัวโปรแกรมกันนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้านะครับ EP ที่ 1 เลยเนี่ย เราจะมาดูกันว่าตัวโปรแกรม Adobe After Effects นะครับ มันมี flow การทำงานยังไงบ้าง ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผม ก็ ในคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมBaanMotionมานะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ